การผลิตเงาะ แหล่งปลูกที่สำคัญ ภาคเหนือ ได้แก่จังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ และสุโขทัย ภาคใต้ ได้แก่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ชุมพร และพังงา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้แก่จังหวัดศรีสะเกษ บึงกาฬ และอุบลราชธานี ภาคตะวันออก ได้แก่จังหวัดจันทบุรี ตราด และระยอง พันธุ์และการปลูก พันธุ์การค้าได้แก่ พันธุ์โรงเรียน สีชมพู สีทอง พันธุ์แนะนำของกรมวิชาการเกษตร คือพันธุ์พริ้ว3 พันธุ์พื้นเมือง เช่น บางยี่ขัน เจ๊มง น้ำตาลกรวด ตาวี สรังงอ สีนาค และตราดสีทอง หรือทองเมืองตราด ข้อดีและลักษณะพิเศษของเงาะแต่ละพันธุ์ เงาะพันธุ์โรงเรียน ลักษณะทั่วไป มีผลกลมรี สีแดง ขนสีแดง ปลายขนสีเขียว รสชาติหวาน เนื้อหนากรอบและล่อนจากเมล็ด ลักษณะพิเศษ มีน้ำหนักผล 44.6 กรัม ความหนาของเนื้อ 0.85 เซนติเมตร อายุเก็บเกี่ยว 169 วัน ผลมักแตกง่ายหากขาดน้ำขณะผลใกล้แก่ และอ่อนแอต่อโรคจุดสนิม พันธุ์สีชมพู ลักษณะทั่วไป มีผลกลมรีสีแดงชมพู ขนมีสีแดงชมพู ปลายขนสีเขียว ให้ผลผลิตเร็ว เจริญเติบโตและติดผลได้ดี รสชาติไม่หวานจัด เนื้อกรอบ ไม่ฉ่ำน้ำ เนื้อไม่ล่อนจากเมล็ด ลักษณะพิเศษ น้ำหนักผล 37.9 กรัม ความหนาของเนื้อ 0.77 เซนติเมตร อายุเก็บเกี่ยว 156 วัน เก็บเกี่ยวได้ก่อนฤดู ติดผลได้ดี และอ่อนแอต่อโรคราแป้ง พันธุ์สีทอง ลักษณะทั่วไป มีผลกลมสีแดง ขนสีแดง ปลายขนสีเขียว รูปร่างผล ขนาดผล และสีผลใกล้เคียงกับพันธุ์โรงเรียน รสชาติหวานอมเปรี้ยว เนื้อหนา และเนื้อล่อนจากเมล็ด ลักษณะพิเศษ มีน้ำหนักผล 50.1 กรัม ความหนาเนื้อ 0.96 เซนติเมตร อายุเก็บเกี่ยว 158 วัน ให้ผลผลิตเร็ว ผลมีขนาดใหญ่ ทนทานต่ออาการผลแตก พันธุ์พริ้ว3 ลักษณะทั่วไป ผลกลมรีสีแดง ขนสีแดง ปลายขนสีเขียว รสชาติหวานอมเปรี้ยว เนื้อล่อนจากเมล็ดปานกลาง ลักษณะพิเศษ มีน้ำหนักผล 41.3 กรัม ความหนาเนื้อ 0.77 เซนติเมตร อายุเก็บเกี่ยว 148 วัน เก็บเกี่ยวได้ก่อนฤดู ติดผลได้ดี ช่อผลยาว พื้นที่ปลูกที่เหมาะสม สภาพพื้นที่ ดินควรมีความอุดมสมบูรณ์สูง มีการระบายน้ำดี หน้าดินลึกกว่า 50 เซนติเมตร และมีความเป็นกรดด่าง 5.5 ถึง 6.5 สภาพภูมิอากาศ อากาศร้อนชื้น อุณหภูมิที่เหมาะสม 25-30 องศาเซลเซียส ปลูกได้ตั้งแต่ระดับน้ำทะเลจนถึง 600 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล ปริมาณน้ำฝน 1,500 ถึง 3,000 มิลลิเมตรต่อปี และมีความชื้นสัมผัสมากกว่าร้อยละ 75-80 แหล่งน้ำ มีน้ำเพียงพอตลอดทั้งปี การเตรียมพื้นที่ปลูก พื้นที่ดอน ควรไถพรวนปรับพื้นที่ให้เรียบเพื่อสะดวกในการวางระบบน้ำและการจัดการสวน รวมทั้งขุดร่องระบายน้ำ พื้นที่ลุ่ม ควรยกโคนและปลูกด้านบน หากมีน้ำท่วมขังมากและนาน ควรยกร่องสวนให้มีขนาดสันร่องกว้างไม่น้อยกว่า 6 เมตร ร่องกว้าง 1.5 เมตร ลึก 1 เมตร มีระบบระบายน้ำเข้าออกเป็นอย่างดี การวางผังปลูก มี 2 ระบบคือ ระบบสี่เหลี่ยมจัตุรัส หรือสามเหลี่ยมด้านเท่า ระยะปลูก 8-10 เมตร คือ 8 คูณ 8 หรือ 10 คูณ 10 เมตร เหมาะกับพื้นที่ค่อนข้างเรียบ ระบบแถวกว้างต้นชิด ระยะปลูก 8 คูณ 6 หรือ 6 คูณ 4 เมตร จะต้องตัดแต่งเพื่อควบคุมทรงพุ่ม วิธีการปลูก การปลูกแบบเตรียมหลุมปลูก เหมาะกับพื้นที่ค่อนข้างแห้งแล้ง การปลูกแบบนั่งแท่นหรือยกโคก เหมาะกับพื้นที่ฝนตกชุก ช่วยให้ดินระบายน้ำได้ดีขึ้น การพรางแสง ในช่วงแรกของการเจริญเติบโต ควรให้ร่มเงา หรือพรางแสง โดยอาจใช้วัสดุธรรมชาติช่วยพรางแสง หรืออาจปลูกต้นไม้โตเร็วระหว่างแถวเงาะ เช่น กล้วย ทองหลาง การให้น้ำและใส่ปุ๋ย หลังปลูก ควรให้น้ำอย่างสม่ำเสมอ โดยดูที่ความชื้นของผิวดิน ใส่ปุ๋ยโดยการเตรียมหลุมปลูกหรือวัสดุปลูก อายุต้น 1-3 ปี ให้น้ำปกติ ปริมาณ 85-110 ลิตรต่อต้น ทุก 3-4 วัน ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ที่หมักดีแล้ว 10-20 กิโลกรัมต่อต้นต่อปี ร่วมกับปุ๋ยเคมีสูตรเสมอ อัตรา 1 ใน 3 ของขนาดทรงพุ่ม เช่น ทรงพุ่มกว้าง 6 เมตร ใส่ปุ๋ย 2 กิโลกรัม การกระตุ้นการออกดอก งดให้น้ำ 21-30 วัน ใส่ปุ๋ยเคมีสูตร 8 24 24 อัตรา 1 ใน 3 ของขนาดทรงพุ่ม เมื่อต้นเริ่มออกดอกติดผล ให้น้ำ 850-1,000 ลิตรต่อต้น ให้เพียงหนึ่งครั้ง แล้วหยุดดูอาการต้นเงาะภายใน 7-10 วัน ระหว่างต้นติดผล ให้น้ำปกติ 85-110 ลิตรต่อต้น ทุก 3-4 วัน หลังดอกบาน 1-5 สัปดาห์ ให้น้ำ 80% ของการให้น้ำปกติ หลังดอกบาน 6 สัปดาห์ ให้น้ำ 85% ของการให้น้ำปกติ การใส่ปุ๋ย ใส่หลังดอกบาน 3-4 สัปดาห์ โดยใส่ปุ๋ยเคมีสูตร 12 12 17 บวก 2 หรือ 13 13 21 อัตรา 1 ใน 3 ของขนาดทรงพุ่ม หลังการเก็บเกี่ยวผลผลิต ให้น้ำปกติ 85-110 ลิตรต่อต้นทุก 3-4 วัน ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ที่หมักดีแล้ว 10-20 กิโลกรัมต่อต้นต่อปี ร่วมกับปุ๋ยเคมีสูตรเสมอ อัตรา 1 ใน 3 ของขนาดทรงพุ่ม การใส่ปุ๋ย ควรเก็บตัวอย่างดินบริเวณที่เคยใส่ปุ๋ย หลังการเก็บเกี่ยวผลผลิต และเก็บตัวอย่างใบเพสลาดก่อนการออกดอก ส่งวิเคราะห์ปริมาณธาตุอาหาร และใส่ปุ๋ยให้สอดคล้องกับค่าวิเคราะห์ดินและใบ การให้น้ำ ควรให้น้ำเพียงพอกับความต้องการของเงาะในแต่ละช่วงการเจริญเติบโต โดยเฉพาะในช่วงหลังการออกดอกและการพัฒนาของผล ใช้ระบบน้ำแบบสปริงเกอร์ มินิสปริงเกอร์ และควรให้ปุ๋ยพร้อมระบบน้ำ จะช่วยลดการใช้แรงงานและลดต้นทุนการผลิต การตัดแต่งและควบคุมทรงพุ่ม ตัดแต่งกิ่งหลังการเก็บเกี่ยวเพื่อควบคุมทรงพุ่มให้มีขนาดพอเหมาะ ให้กิ่งและใบสามารถสังเคราะห์แสง และสะสมพลังงานสำหรับใช้ในการเจริญเติบโต และการพัฒนาการและกระบวนการออกดอก ตัดกิ่งแห้ง หรือกิ่งฉีกหักเสียหาย มีโรค หรือแมลงทำลาย กิ่งแขนง พอประมาณ และไม่บังแสงซึ่งกันและกัน ตัดแต่งปลายพุ่มอีกครั้งเพื่อลบรอยแผลหลังการเก็บเกี่ยวผลผลิต การเตรียมต้นให้พร้อมสำหรับการออกดอก ตัดแต่งกิ่งที่เป็นโรค กิ่งแห้ง กิ่งแขนงหลังการเก็บเกี่ยว ใส่ปุ๋ยเพื่อเพิ่มความสมบูรณ์ของต้น และให้แตกใบอ่อนอย่างน้อย 2-3 ชุด ควรให้น้ำเมื่อฝนทิ้งช่วงเกิน 7 วัน ป้องกันโรคและแมลงที่สำคัญ การจัดการเพื่อให้ต้นเงาะออกดอกและติดผล ใส่ปุ๋ยเคมีทางดินก่อนสิ้นฤดูฝนประมาณ 1 เดือน งดการให้น้ำต่อเนื่องไม่น้อยกว่า 21-30 วัน ทำให้ต้นเงาะเกิดสภาพเครียดเพื่อชักนำการออกดอก การป้องกันกำจัดโรคและแมลงที่สำคัญได้แก่ โรคช่อดอกแห้ง โรคราแป้ง โรคราดำ เพลี้ยไฟ และเพลี้ยแป้ง ในช่วงก่อนดอกบาน 1 สัปดาห์ ให้น้ำเพียง 1 ใน 3 ของการให้น้ำปกติ เพื่อช่วยให้มีการติดผลดีขึ้น การจัดการเพื่อเพิ่มปริมาณและคุณภาพผลผลิต การช่วยผสมเกสรจะทำให้เงาะติดผลดีขึ้น โดยใช้ดอกตัวผู้ เคาะหรือใช้ละอองเกสรตัวผู้ ผสมกับน้ำพ่นบนช่อดอกตัวเมียที่บานแล้ว หรือใช้สารควบคุมการเจริญเติบโต 4.5% อัตรา 2 มิลลิลิตรต่อน้ำ 20 ลิตร พ่นช่อดอกส่วนบนของทรงพุ่ม 4-5 จุด เมื่อช่อดอกบานได้ 5% ของจำนวนดอกในช่อ ตัดแต่งช่อผลออก 1 ใน 3 ของความยาวช่อผล หรือให้มีจำนวนผลไม่เกิน 10 ผลต่อช่อ เมื่ออายุ 3-4 สัปดาห์หลังดอกบาน ให้น้ำอัตราร้อยละ 80 ของการให้น้ำปกติเมื่อผลอายุครบ 1-5 สัปดาห์ และเพิ่มการให้น้ำเป็นร้อยละ 85 เมื่อผลมีอายุ 6 สัปดาห์ จนถึงเก็บเกี่ยว ป้องกันกำจัดโรคและแมลงที่สำคัญได้แก่ โรคผลเน่า โรคราแป้ง โรคราดำ เพลี้ยแป้ง เพลี้ยหอย และหนอนเจาะขั้วผล การค้ำโยงกิ่ง เพื่อลดกิ่งฉีกหรือหัก ทำให้ผลผลิตเสียหาย การเก็บเกี่ยวและการปฏิบัติหลังการเก็บเกี่ยว การเก็บเกี่ยว อาการผลแตกในระยะก่อนการเก็บเกี่ยว เกิดจากการที่มีฝนตกก่อนการเก็บเกี่ยว ป้องกันได้โดยการให้น้ำปริมาณสม่ำเสมอก่อนการเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวเมื่อ 16-17 สัปดาห์หลังดอกบาน หรือ 20 วันหลังผลเริ่มเปลี่ยนสี การแบ่งขนาดผลเงาะ แบ่งเป็น 4 รหัสขนาด ตามขนาดของจำนวนผลต่อกิโลกรัมดังนี้ รหัสขนาด 1 คือ จำนวนผลในเงาะผลเดี่ยวน้อยกว่า 26 ผล หรือจำนวนผลในเงาะช่อน้อยกว่า 29 ผล รหัสขนาด 2 คือจำนวนผลในเงาะผลเดี่ยวมี 26-29 ผล หรือจำนวนผลในเงาะช่อมี 29-34 ผล รหัสขนาด 3 คือจำนวนผลในเงาะผลเดี่ยวมี 30-33 ผล หรือจำนวนผลในเงาะช่อมี 35-40 ผล รหัสขนาด 4 คือจำนวนผลในเงาะผลเดี่ยวมี 34-38 ผล หรือจำนวนผลในเงาะช่อมี 41-45 ผล การแบ่งชั้นคุณภาพเงาะ ตามมาตรฐานสินค้าเกษตรเงาะของสำนักมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ มกส 2-2556 แบ่งชั้นคุณภาพเงาะเป็น 3 ชั้นคุณภาพ ชั้นพิเศษ เงาะชั้นนี้ต้องมีคุณภาพดีที่สุด ตรงตามพันธุ์ ผลไม่มีตำหนิ ในกรณีที่มีตำหนิต้องเป็นตำหนิผิวเผินเล็กน้อย ที่ไม่มีผลกระทบต่อรูปลักษณ์ทั่วไปของผลิตผล คุณภาพผลิตผล คุณภาพการเก็บรักษา และการจัดเรียงเสนอในบรรจุภัณฑ์ ชั้น 1 เงาะชั้นนี้ต้องมีคุณภาพดีตรงตามพันธุ์ ผลมีตำหนิได้เล็กน้อย ด้านรูปทรง โดยไม่มีผลกระทบต่อรูปลักษณ์ทั่วไปของผลิตผล คุณภาพผลิตผล คุณภาพการเก็บรักษา และการจัดเรียงเสนอในบรรจุภัณฑ์ โดยพื้นผิวมีตำหนิรวมต่อผลไม่เกิน 5% ของพื้นที่ผิวทั้งหมด ทั้งนี้ไม่รวมถึงตำหนิของขนเงาะ ชั้น 2 เงาะชั้นนี้รวมเงาะที่ไม่เข้าขั้นชั้นที่สูงกว่า แต่มีคุณภาพขั้นต่ำ ดังชั้น 1 คือผลมีตำหนิได้เล็กน้อยด้านรูปทรง โดยไม่มีผลกระทบต่อรูปลักษณ์ทั่วไปของผลิตผล คุณภาพผลิตผล คุณภาพการเก็บรักษา และการจัดเรียงเสนอในบรรจุภัณฑ์ โดยพื้นผิวมีตำหนิรวมต่อผลไม่เกิน 10% ของพื้นที่ผิวทั้งหมด ทั้งนี้ไม่รวมถึงตำหนิของขนเงาะ ภาพแสดงการเก็บผลผลิตและบรรจุลังพลาสติก ซึ่งจะมีการตัดก้านที่ผลเงาะ แล้วบรรจุลงตะกร้าหรือเข่ง ตัดแต่งช่อเงาะให้เป็นผลเดี่ยวๆ โดยการตัดก้านให้ชิดผล คัดผลที่มีลักษณะไม่ดี เช่น เจริญเติบโตไม่เต็มที่ มีรอยช้ำ รอยแตก หรือรอยแผลจากการเก็บเกี่ยว และผลที่มีรอยตำหนิจากการเข้าทำลายของโรคและแมลงออกให้หมด แล้วรดน้ำเพื่อเพิ่มความชื้นให้กับผลเงาะ และรอพ่อค้าคนกลางมารับซื้อต่อไป สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตรดังนี้ พันธุ์ การให้ปุ๋ย การให้น้ำ และการดูแลรักษา สอบถามได้ที่สถาบันวิจัยพืชสวน หมายเลขโทรศัพท์ 02 940 5484-5 ศูนย์วิจัยพืชสวนจันทบุรี หมายเลขโทรศัพท์ 039 397 030 โรค แมลงศัตรู และวัชพืช สอบถามได้ที่สำนักวิจัยพัฒนาการอารักขาพืช หมายเลขโทรศัพท์ 02 579 1061 ต่อ 117 มาตรฐานสินค้าเกษตร สอบถามได้ที่กองพัฒนาระบบและรับรองมาตรฐานสินค้าพืช หมายเลขโทรศัพท์ 02 579 2665